ทำไมอ่ะ
อะไรรังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเต้นก่อนเร็ว ทำคลิปเต้นกับน้องสิ
เด้งๆเลย
เด้ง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 อะไรติดปาก
ข้าวข้าว
ข้าวติด
คุยเสร็จก่อน
อะเด้งเด้งเด้งอะเด้ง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 
อ่ะยืนยืนยืน
ยืนดูยืนดู นั่นนั่น นั่นระวังคาง คางคาง เต็มคาราเบล
อุ้ย อุ้ย
เห็นอย่างคะ ถ่ายคลิปกับน้องติ
ไปไหนยังไม่เสร็จเลย
มาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะบังคับน้อง บังคับน้องถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อลิงน้อยมันจะอยู่ไหบ่เอ้าเอาแม่
อันนี้ ไอ้ดังนี่ดังไอ้ดึงนี่ดึงนี่ดึง ไอ้ยืนแล้ว ถ่ายไว้เยอะเลยเดี๋ยวไปคิดดู
เบื้องหลังการถ่ายทำ รักกันรักกัน รักกันรักกัน ป่านน้องที่อยู่ให้หลายไก่เอ้ยมันไม่อยู่ให้หรอกค่ะนะ มันมีแต่จะเอาโทรศัพท์ <laughs> น้องโดนบังคับ ไปแล้ว
ดูหน้ามันดิ
<laughs> ไหนดูดิ
มันไม่มาตัวฟิลเตอร์อะ
มันโฟกัสไม่ถูกไง กลัวไหม
ไม่กลัวเด็กคนอื่นเขาร้องไห้นะเนี่ย
<laughs> พี่พยายามไม่กลัวแต่น้องไม่กลัว
นี่ นี่ของเขามันร้องอ่ะ
<laughs> ออสการ์ไม่เคยกลัวอะไรค่ะ
เฮ้ย กินได้ไหมเนี่ย ไปอาบน้ำไหม อือหือเปียกโอ้โห ดูมัน ไม่มองเลย
เอาน้องไปอาบน้ำไปลูกไป จะได้สบายสบายหลับสบายสบาย ผลงานใครคะเนี่ยรกเต็มบ้านเลย สอนน้องเก็บสิ
เก็บเป็นอยู่
สอนน้องเก็บแล้วพาน้องไปอาบน้ำ จะได้สบายสบายนะครับ ออสการ์บ่สนใจดอกใจแต่การ์ตูน ว้าว หอมหรือยัง ไหนดูซิพี่สกายอาบน้ำให้ อาบน้ำให้น้องเก่งจังเลย มาหอมก่อน หอมก่อน มาจุ๊บจุ๊บก่อน ไม่สนใจเลย <laughs> ไม่สนใจคุณแม่เลย ไปใส่ ไปใส่คะคุณ นั่น ไม่สนใจแม่แม่เลย ไม่สนใจกันเลย